ก่อนไปรับชมนะเพื่อน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะ และไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม ถ้าอยากสนับสนุนผมนะเพื่อน ก็กดตรงนี้ได้เลย ค่าน้ำค่ากาแฟนิดนึง สวัสดีครับเพื่อน ก็มาต่อนะที่ EP 2 นะเพื่อนนะ บ้านต้นไม้เหมือนเดิม ก็จะมาต่อเติมนะเพื่อน เป็นรั้วแล้วก็ขึ้นชั้น2นะ
OK.
แต่ขอแก้นิดนึง
หืม
คือผมลืมไง ที่จริงมันต้องเป็นไม้นะ มุมนี้ ต้องเอาไม้ใส่นะ โอเค แล้วก็ต้องลบประตูออกนะ เพราะว่ามันไม่กลาง ผมก็จะใช้เป็นของเดิมนะ
หืม
คือคลิปนี้ผมได้คราฟมาใหม่หมดเลยนะ เดี๋ยวค่อยมาขึ้นให้ดูว่าใช้อะไรเท่าไหร่
OK.
ของเก่าผมจะไม่ใช้นะ ที่คราฟมาเมื่อ EP ที่แล้วอะ่ะ ยังไม่ใช้เก็บไว้ก่อน สำรองนะ สำรอง โอเค เก็บใช้ของเก่าไปก่อน ก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นไม้นะ พอดีผมลืมไง ตอนนั้นมันช่วงมืดๆเพื่อน ลบประตูออก ไม่งั้นมันไม่กลางนะ ให้เหลือบานเดียวพอ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เพื่อน จะเป็นกึ่งกลางพอดี ประตู1บาน จะเป็นบานคู่นะ
Yes!
โอเค เพื่อนก็เตรียมอันนี้มา นี่เลย100อัน ถ้าไม่วางอันนี้นะเพื่อนก็จะวางรั้วไม่ได้นะ จะวางตามผมก็ได้นะ เพราะว่าผมจะวางรั้วนะ คือคราฟมาเลยเพื่อน เหลือไม่เป็นไร คราฟมาเลย100เหลือก็เหลือไม่เยอะ เพราะว่าเราต้องไปใช้อย่างอื่นด้วยนะ
OK.
ก็คราฟมาเลย ก็เว้นสักหน่อย เว้นไว้ตามผมก็ได้นะ เห็นปะ มันจะมีคานไม้อยู่ ก็เว้นจากคานไม้สักนิดนึง มันก็จะมาชนคานไม้อันต่อไปนะ เห็นปะ มันจะชนพอดีเลย เสมอ ก็เว้นไว้นิดนึง แล้วก็วาง แล้วก็วางต่อไปเรื่อยๆ 3ท่อนนะ มันก็จะชนคานไม้ตรงนี้พอดี เห็นปะ ชนพอดี ตรงนี้ก็เว้นเหมือนกัน ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเพื่อน รอบด้านนะ ผมก็ไม่ตัดต่อนะ เรื่อยๆนะเพื่อนนะ
OK.
มีเพื่อนๆต้องการจะดูแนวทางนะ ผมก็จะไม่ตัดต่อ นี่ โอเค วางไป เล็งให้ตรงหน่อย ระวังตกด้วย พยายามให้ตรง ดีนะเขาล็อกไว้ให้นะเพื่อน ก็คือเราไม่ต้องเล็งทุกอัน คือเราเล็งอันแรกตรงเนี่ย อันสองอันสามยังไงก็ตรงนะ นี่3ท่อนนะเพื่อน วางไป3ท่อน มันจะชนคานไม้พอดี
Okay.
นี่เห็นไหม มันชนคานไม้ เราก็ย้ายมา ข้ามคานไม้มา แล้วก็วางใหม่ ปาบ โอเค เรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่รีบนะเพื่อน ก็คือเราได้ขึ้นชั้น2แน่นอนวันนี้แต่หลังคาไม่น่าทันนะ
Yes!
แค่วางรั้วแล้วก็วางชั้น2เนี่ย มันก็น่าจะ นานแล้ว เราต้องวางพวก ฝ้าด้วยนะ วางฝ้าแล้วก็วางผนังบ้าน แล้วก็ต้องทำระเบียงอีกด้านบน ต้องมีระเบียงนะ ผมก็จะเอาเป็นระเบียงไม้ โอเค ใกล้จะถึงฝั่งแล้ว มันแลเบี้ยวๆนะ พอไม่ตรงเนี่ย มันจะเห็นชัดเลยนะ ว่าเบี้ยว โอเค นี่แหละ ถ้าตรงก็จะเป็นประมาณนี้ ให้มันแบบเสมอขอบไม้นะ วางไป พอยังวะ เริ่มเมื่อยแล้วนะ ผมกลัวตกนะเนี่ย เก่ง พอไหม โอเค พอแล้ว หน้าบ้านเดี๋ยวค่อยมาแต่งนะ ค่อยมาปรับปรุง ก็จะเอาแค่นี้ก่อน
Okay.
ต่อไป ก็จะเป็นรั้วนะ ผมก็จะใช้เป็นรั้วหินแล้วกัน ได้ตัดกับไม้นะ
Wow.
โอเค ต้องเอานกมาด้วยนะเพื่อน คือเยอะเกิน อยู่ไหนวะ ตัวนู้นดิ นี่ ก็คราฟมาเพื่อน คราฟมาเลย 100 อัน
Wow.
คราฟมาเผื่อไว้ เหลือไม่เป็นไร ถ้าไม่พอเนี่ย มันจะจุกจิกนะเพื่อน แบบ ไม่พอแล้วก็ลงไปคราฟ ไม่พอแล้วก็ลงไปคราฟ มันจะแลแบบ หงุดหงิดอ่ะ
Oh no!
ผมแนะนำนะเพื่อน ก็คราฟมาเลย เพื่อมาเลย โอเค ก็วางไป มันก็จะเป็นแนวแบบนี้นะ เสมอคานไม้เห็นปะ ทับหน่อยไม่เป็นไรเพื่อน
Okay.
ให้มันดูแล้วมันเนียน ทับหน่อยห่างหน่อยไม่เป็นไร ให้มันแบบ เข้าเหลี่ยมนะ เห็นปะ มันจะเป็นเหลี่ยมเป็นมุมแบบนี้
Oh yeah.
นี่ ใช้ได้ โอเค ภารกิจเสร็จสิ้นไปอีก2 ก็คือปรับปรุงหน้าบ้านเสร็จแล้ว ล้อมรั้ว เรียบร้อย ก็ได้เวลานะเพื่อนขึ้นชั้น2นะ ก็จะทำพวกบันได ผมก็จะเอาเป็นบันไดนี่แล้วกัน เป็นบันไดหมุนนะ ที่มันแบบ หมุนๆนะมันได้ไม่เปลืองพื้นที่
オッケー。
ทรงพอได้ไหมเพื่อน โอเคเลย ก็ถือว่าสวยนะถ้าขึ้นหลังคานี่ก็ใช้ได้เลย เพื่อนก็คราฟอันนี้มานะ200
Wow.
ซึ่งใช้เยอะมาก ใช้พอๆกับด้านล่างอ่ะ คราฟมาเพื่อเลย200เพื่อได้ใช้อีกเหลือก็เหลือไม่เยอะ ถ้ามียุงก็จะง่ายหน่อยในการสร้างบ้านต้นไม้นะ โอเค ก็วางไป วางไปเรื่อยๆเพื่อนยังไงมันก็เข้ามุม ใช้เป็นสามเหลี่ยมนะเพราะว่าด้านล่างเราใช้เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกัน ด้านบนก็สามเหลี่ยมมันจะเข้าแบบเข้าฉากนะ
オッケー。
เดี๋ยวค่อยตกแต่งทีหลังนะ วางไปก่อน คือผมยังไม่รู้นะว่าจะเอาบันไดวางยังไง วางไปก่อนแล้วค่อยลบ เพราะว่าผมคราฟมาเผื่อแล้วนะ เผื่อพลาดเผื่อลบนะ ก็คราฟมาเลย ผมก็จะขึ้นให้ทุกอย่างเลยนะเพื่อนว่า EP นี้คราฟอะไรมาเท่าไหร่ ก็จะขึ้นให้เลย
オッケー。
ของเก่าเก็บไว้ก่อน ของเก่าเก็บไว้เลย ผมก็จะคราฟใหม่ ทุก EP
オッケー。
ถึงจะเป็นของซ้ำผมก็จะคราฟใหม่ เดี๋ยวผมขึ้นไปให้ว่าคราฟมาเท่าไหร่นะ เพื่อนได้ไม่งงได้เตรียมมาถูกนะ
Yes!
ว่าชั้นนี้ใช้เท่าไหร่ ได้เตรียมมาถูกไม่งั้นเดี๋ยวงง
オッケー。
ผมผ่านมาแล้ว คำนวณไม่ถูกเดี๋ยวลงไปคราฟ ขึ้นมาหมดอีกแล้วลงไปคราฟใหม่อยู่อย่างเงี้ย มันจะทำให้เราหงุดหงิดแล้วก็ท้อนะ เพื่อคลิปผมเป็นแนวทางนะเพื่อนนะ ก็ดูไปให้จบ อาจจะมีประโยชน์สักนิดนึง เล็กๆน้อยๆก็ยังดี เพื่อแบ่งเบาเพื่อนๆได้นะ โอเค นี่ไงอีก100 100แรกหมดไปแล้ว อันนี้คือ100ที่2แล้ว
Wow.
กันพลาดกันพลาดด้วย คนเราก็ต้องมีผิดพลาดนะเป็นธรรมดาเพื่อน
Oh yeah.
ก็เรื่อยๆไม่ต้องรีบค่อยๆวางไป อันนี้ก็เก็บไปเลยนะ รั้ว
オッケー。
ต้องใช้ข้างบนอีกนะ ผมต้องทำระเบียงออกไปนะสักช่วงนึงแล้วก็ล้อมรั้ว ระเบียงก็น่าจะเป็นระเบียงไม้นะ
Wow.
ค่อยว่ากัน ตอนนี้เราต้องทำตรงนี้ให้เสร็จก่อน ก็เป๊ะนะเห็นปะมันจะเข้ามุมเข้าฉาก เพื่อนอย่าใช้เป็นสี่เหลี่ยมนะ ต้องใช้เป็นสามเหลี่ยม เพราะว่าด้านล่างเนี่ย เราใช้สามเหลี่ยมเป็นการขึ้นนะ ด้านบนก็ต้องเป็นสามเหลี่ยม
オッケー。
เวลาเราจบงานเนี่ย มันได้เป๊ะนะ มันจะพอดีกันเลยนะเพื่อนนะ ป้าบเห็นไหมพอดี ยังไงก็ไม่พลาดเพื่อน วางแผนมาดีนะ
หืม
ถ้าใครยังไม่ดู EP แรกนะเพื่อนนะในการเริ่มต้นสร้างโครงสร้างนะ พื้นล่าง ก็ย้อนกลับไปดูได้นะ EP 1 เดี๋ยวผมใส่ไว้ในลิสต์นะ
オッケー。
เป็น EP ไป นี่ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะ เริ่มสวยงาม เดี๋ยวมาต่อชั้น2นะ แล้วก็สร้างระเบียงกัน โอเคไหม โอ้บันไดลืมลบนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวจัดการข้างบนให้เรียบร้อยก่อน ต่อไปนะเพื่อนนะ เราก็จะเริ่มวาง ผนังไม้ก่อนเลย
オッケー。
วางผนังไม้ก่อน ขึ้นรูปไว้ก่อน อันนี้ก็เก็บไปยังไม่ใช้ จิบหายแล้ว
หืม
แล้วผมจะเอานกออกยังไงวะ ไม่เป็นไรเพื่อน เพราะว่าเราต้องทำบันไดนะ ขึ้นชั้น2
オッケー。
เดี๋ยวต้องลบยังไงก็ต้องลบด้านบน ปล่อยมัน อยู่ในนี้ก่อนแล้วกัน ปลอดภัยดี ผนังไม้ ของเก่าผมไม่ใช้นะ จะใช้เป็นของใหม่เลย คือผมคราฟมาใหม่เนี่ย 100 ของเก่าคือเหลือไม่เยอะหรอก
Wow.
ก็เก็บไว้ ก็คราฟมาเพื่อน100ยังไงก็ได้ใช้อยู่ดีนะ EP นี้ก็คราฟใหม่หมด ผนังไม้นี่ จาก EP ที่แล้วก็เหลือนะ แต่ผมไม่นับรวม ก็คือคราฟมาใหม่100
オッケー。
ยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้วนะ คราฟมาใหม่เลยดีกว่า ยังไงก็ไม่พอ ถ้าใช้ของเก่าอ่ะ เหมือนเดิมขึ้นเหมือนเดิมเพื่อน แต่ด้านบนนะชั้นที่5ผมจะเปลี่ยนเป็นหินนะเพื่อน มันได้ตัดกับไม้หน่อย
Wow.
ก็นับขึ้นไป4ชั้นที่5ก็จะเป็นหินนะ เดี๋ยวค่อยเอาผนังหินมาขึ้น อันนี้เราขึ้นไม้ไปก่อน4ชั้น ปาบปาบปาบ4ชั้น รอบด้าน ไม่ใช่รอบด้านดิ ตรงสามเหลี่ยมเนี่ยก็จะขึ้น มุมนี้
オッケー。
ปาบปาบปาบ วางไป เดี๋ยวค่อยมาวางกระจกนะ กระจกไม่ได้เอามานี่หว่า
หืม
กระจกอยู่ในโต๊ะคราฟนะ100อันเหมือนกันคราฟใหม่ ผมไม่ได้ใช้ของเก่านะเพราะว่ายังไงของเก่าก็ไม่พอ
オッケー。
เลยคราฟใหม่เลย100เหมือนกัน โอเค มันได้ไม่เสียเวลานะ คือเราต้องคราฟใหม่ตลอดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวเพื่อน หงุดหงิดนะผมผ่านมาแล้ว ผมไม่อยากให้เพื่อนเป็นแบบนั้น โอเค นี่เป็นรูปเป็นร่างนะ แต่หลังคาไม่น่าทัน ดูทรงแค่ สร้างเนี่ย น่าจะแบบเกือบครึ่งชั่วโมงนะ เพราะว่าระเบียงเนี่ยต้องยื่นออกมานะ ต้องมีระเบียงไม้ เริ่มสวยงามเริ่มสวยงาม โอเคเดี๋ยวผมขอไปเอาแป๊บ ได้เวลาสร้างทางขึ้นนะ ทางขึ้นไปชั้น2แล้วเพื่อนแล้วก็เอานกออก โอเคหาทำเลแป๊บ ก็บันไดโค้ง2อันแล้วก็บันไดธรรมดา1อัน
オッケー。
วางตามผมนะเพื่อนนะ ให้มันเป็นลักษณะนี้ ดูที่ก้อนอิฐบล็อกนะให้ทางเรียบอ่ะมันออกมาหน้าประตูบ้านเราเนี่ยแบบนี้นะ ดูก้อนอิฐบล็อกอ่ะ
オッケー。
ให้มุมสามเหลี่ยมอ่ะ มันเข้าต้นไม้ ให้มุมทางเรียบอ่ะ ออกมาทางประตู
หืม
พอเพื่อนวางใช่ไหม มันก็ไปชนกันด้านบนพอดีทำให้เราวางบันไดธรรมดาเนี่ย ชนกับบันไดโค้งเรานะ
オッケー。
เดี๋ยวดูนะ ชนปุ๊บเลย นี่เห็นไหม เป๊ะนะ อย่างเป๊ะครับ ประมาณนี้เลย
Wow.
เดี๋ยวต้องเอานกออก ต้องทำลายอีกแหละ นี่แหละข้อดีของการคราฟมาเผื่อนะ บางทีเกิดเหตุที่แบบไม่คาดคิด โอเค เก็บรายละเอียดแป๊บนึง ก็น่าใช้ได้แล้วเพื่อนนะ เป็นสามเหลี่ยมสวยงามมาก ทางขึ้นก็เป็นสามเหลี่ยมนะ เห็นปะ ขึ้นลงง่ายอยู่
Wow.
ไม่เปลืองพื้นที่นะ บันไดนี้ สวยด้วยนะ เห็นปะ บ้านต้นไม้นะ ต้องมีแบบนี้ ได้สมกับการเป็นบ้านต้นไม้ โอเค ได้เวลา เอานกออกมา ลืมเฉยนะ ปิดฝ้าซะดีเลย ทำลายดิ เอาไงดีวะ ให้มันเสียหายน้อยที่สุด ไม่รู้ว่ากูจะปิดทำไมนะ ปิดแล้วก็ทำลาย โอเค ก็น่าจะได้แล้วแค่นี้ โอ้ย ตัวหนักไหมเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยเลย ตัวหนักนะ สวยจริงๆ ก็แนะนำนะเพื่อน จะสร้างบ้านต้นไม้เนี่ย พกอาเจนมา3ตัว
หืม
ต้องแบกทรัพยากรมากมายเหลือเกินนะ ได้ไม่เสียเวลานะ ลงไปหลายรอบ ก็คือใส่นกมาเลยทีเดียวจบนะ
Oh yeah.
ได้ไม่ช้าด้วย ไม่งั้นเพื่อนหงุดหงิดตายเพื่อน หงุดหงิดจริงนะ ในการสร้างบ้านต้นไม้เนี่ย มันจุกจิกนะ บางทีแบบไอ้นั่นหมด ไอ้นี่หมด ผมเลยแนะนำนะ คราฟมาให้หมดเลย คราฟเผื่อมา คราฟไปเถอะ เหลือไม่เป็นไร เหลือดีกว่าขาด ทรัพยากรหาง่ายอยู่แหละ
Oh no!
นี่ ออกมาแล้วนกเรา นี่แหละข้อดีของการคราฟมาเผื่อ เหลือครับ เหลือปิด เหลือปิดนะ เกือบหมดเลย โอเค ปิดได้ ปิดไป ป้าบ เกือบหมดอ่ะ เกือบหมดเลย เรียบร้อยนะ เสร็จสิ้นภารกิจเรา ก็มีบันไดขึ้นชั้น2แล้ว นกก็เอาออกมาแล้วนะ ต่อไปก็จะวางกระจกนะเพื่อน วางกระจก 4 ชั้น โอเค ตัวหนักมาก มีเหล็กนะ นั่นไง กูว่าแล้ว มีเหล็ก โอเค เอาเหล็กออกนี่เบาเลย ตรงนี้ก็ดูให้ดีนะเพื่อน ชั้น2อาจจะยากหน่อย นี่เห็นไหม มันก็จะไม่เท่ากันแบบนี้นะ แนะนำนะ ให้วางแนวล่างไปก่อนเพื่อน เพื่อดูว่ามันเสมอกันไหม
Okay.
ถ้าเสมอก็ ขึ้นได้เลย วางให้เต็มได้เลย เนี่ยก็ดู เพราะว่ามันมีขอบไม้ แล้วก็ขอบฝ้านะ บางทีมันไปเกาะด้านล่างอย่างเงี้ย วางอันต่อไปอาจจะไปเกาะด้านบน มันจะทำให้ไม่เท่ากันนะ
หืม
บางทีเกาะขอบฝ้ามั่งเกาะขอบไม้มั่ง มันจะทำให้ไม่เท่ากัน เพื่อนก็ต้องสังเกตแถวล่างแถวแรกไว้ก่อน นี่วางแบบผมดูก็ได้ ป๊าบ เห็นไหม อันนี้มันไปเกาะไม้นะ ไปเกาะไม้ด้านล่างอ่ะ เราจะมี2ชั้น จะมีแผ่นไม้แล้วก็แผ่นฝ้าหินเนี่ย เพื่อนเห็นไหม ก็เลือกเอา เพื่อนจะให้ไปเกาะไม้ด้านล่าง หรือเกาะแผ่นฝ้าหินเนี่ย ที่เราเหยียบอยู่เนี่ย อันนี้เป็นข้อสังเกตง่ายๆนะ บางทีเราไปจบงานเนี่ยมันจบยากนะเพื่อน ถ้ามันไม่เท่ากัน
Wow.
นี่เห็นไหม ไม่เท่ากันนะ ไปเกาะไม้ด้านล่าง เราต้องการให้มันเกาะหินด้านบน ก็กดสลับไปสลับมานะ มันจะมีปุ่มสลับอยู่
オッケー。
ถ้าใครไม่รู้เดี๋ยววงให้นะ นี่ปุ่มสลับนะ สลับปึ๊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 บ เห็นไหม มันก็จะเท่ากัน
Yes!
นี่ ถ้าบนก็ต้องบนหมดนะเพื่อนนะ ถ้าให้มันเกาะด้านบนก็ต้องให้บนหมดเลย จบงานได้จบแบบสวยๆเหมือนกันนะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่เท่ากัน กระจกออกมาเบี้ยวนะ ระวังไว้ ระวังไว้
オッケー。
เราขึ้นแบบสวยๆแบบนี้เลย ปาบ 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 ก็ขึ้นแถวแรกก่อน ขึ้นแถวแรกก่อน ถ้าแถวแรกตรงปุ๊บ ก็ขึ้นแถว2แถว3แถว4ได้เลย ก็ดูให้ดี นะ ไม่เท่ากันนะ เอาใหม่ ปึ๊บ เอาใหม่ เอาใหม่ ปาบนะ ก็เลือกเอาเพื่อน จะเอาให้มันเกาะไม้ หรือเกาะหิน ก็เลือกเอา ถ้ามันเกาะไม้ไปแล้วเพื่อนก็ต้องเกาะไม้ให้หมดนะ
オッケー。
ตามนี้เพื่อน ต่อไปนะ เราก็จะวางระเบียง รอบบ้านเลย คราฟมาเลย100อัน คราฟมาเถอะ เหลือช่างมัน ดีกว่าไม่พอนะ ลงไปคราฟเรื่อยนี่เสียเวลา อันนี้ผมย้ำนะ ย้ำนะ
オッケー。
ผมไม่อยากให้เพื่อนแบบหงุดหงิดนะ เพราะว่ามันจุกจิกมาก การสร้างบ้านต้นไม้เนี่ย มันจะมีพลาด มีขาด มีเกิน โอ้ เยอะแยะไปหมดนะ ถ้าเพื่อนดูคลิปผมนี่ก็คือเป๊ะที่สุด คือเป๊ะเลย นี่ เดี๋ยวต้องทำเสาค้ำยันอีกนะ เพิ่มความสวยงามมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกแต่เพิ่มความสวยงามไง
Okay.
แต่คลิปนี้น่าจะจบแค่สร้างรั้วนะ ก็น่าจะนานแล้ว ก็ยื่นมาหน่อยให้ยุงได้จอดนะข้างหน้าก็สุดแล้ว
Wow.
ต่อไปเพื่อน รั้วของเรา ไม่ต้องวางท่อนไม้นะ
No!
ถ้าขึ้นชั้น2แล้วไม่ต้องวางท่อนไม้ เราวางบนแผ่นเรียบเราได้เลย
Okay.
นี่ก็วางได้เลย เห็นไหมผมคราฟมา100เหลือนะเหลือใช้ด้านบนนะ อันนี้คือข้อดีเผื่อแบบ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเงี้ยเอ้ยอยากเสริมนู่นหน่อยไปเปิดดูในกระเป๋านก เฮ้ยของเรามีนี่พอนี่หว่า เราก็ใส่ได้เลยไม่ต้องเสียเวลาไปคราฟนะ
Oh yeah.
อันนี้ข้อดีของการคราฟมาเผื่อ ได้สบายได้สบาย โอเค ก็วางไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะเว้นหน้าบ้านไว้ เราต้องปรับปรุงนะหน้าบ้าน ว่าจะเอายังไง นี่ เอาไปติดด้านล่างเฉย กล้องซูมเข้าไป โอเค วางไป เลย นี่ก็เรียบร้อยนะ หน้าบ้านก็ เดี๋ยวค่อยมาปรับปรุง
Yes!
ต่อไปก็วางระเบียงหิน ด้านบน ก็คราฟมาเลย100อัน
Woohoo!
เผื่อต้องใช้นะเผื่อต้องใช้ นี่ มันก็จะตัดกับไม้แล้วก็กระจกเรานะถ้าวางแบบนี้ ก็5ชั้นเหมือนเดิมเพื่อน5ชั้นเหมือนเดิม ด้านล่างก็5ชั้นนะด้านบนก็5ชั้น หรือแล้วแต่เพื่อนก็ได้ผมอาจจะเป็นแนวทางให้เพื่อนนะ ในการสร้าง
Wow.
แต่คือสร้างอย่างผมเนี่ย ไม่พลาดแน่นอน คือเป๊ะอ่ะ แบบเป๊ะแน่นอน อาจจะใช้ทรัพยากรเยอะหน่อย ไม่เยอะหน่อยอ่ะเยอะมาก ใช้โคตรเยอะบอกเลย ก็ประมาณนี้เลยเพื่อน เป็นไง ยังไม่ได้ขึ้นหลังคานะเอามีหน่วงมีหน่วงว่ะ มีหน่วงหน่อย มีหน่วงว่ะมีหน่วงว่ะเครื่องร้อนนะโทษทีเพื่อน ไม่ smooth เลย นี่ สวยงาม เดี๋ยวต้องทำหลังคานะ EP หน้าค่อยว่ากัน ทำจั่วหน้าบ้านอีก ก็ประมาณนี้เพื่อน โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อน ได้แจ้งเตือนนะ ว่าคลิปผมมาแล้ว ก็จะมีคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะเพื่อนติดตามไว้เลย รู้เรื่อง